สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยไทยนะคะ แนวทางหวยไทยนะคะ ทุกคน ตัวหนังสือน้อยหน่อยเนาะ ตัวหนังสือเล็กก็แคปแล้วก็ไปขยายเอานะคะ ทุกคน แคปแล้วไปขยายเอาเด้อ เอาก่อนที่จะมารับชมรับฟังนะคะ ความหมานความเฮงความปังเป็นหวยไทยสูตรใหม่ของแอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ทุกคน โอ้สูตรนี้จัดว่าเด็ดค่ะ จัดว่าเด็ดอยู่นะคะ เพิ่งค้นพบนะคะเพิ่งค้นพบ โอ้จัดว่าเด็ดจริงๆค่ะ ทุกคนให้ถ้ามันเข้าตามนี้นะคะ ถ้ามันเข้าตามที่แอดทำย้อนหลังให้ดูนะคะแอดทำย้อนหลังให้ดูแค่3งวดนะคะทำย้อนหลังให้ดูแค่3งวดทำย้อนหลังมันก็แม่นก็เข้านั่นแหละค่ะ เป็นแนวทางหวยไทยงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ วันที่16นะคะ16ตุลาคมนะคะ16ตุลาคมเนาะ16ตุลาคมนะคะ เอาเรามาดูกันก่อนนะคะ ทุกคนเรามาดูแนวทางกันก่อน มาดูสถิติหวยก่อนนะคะ แอดทำให้ดูย้อนหลัง3งวดนะคะ ย้อนหลัง3งวดเนาะงวดวันที่1กันยานะคะ งวดวันที่1กันยาเด่น45นะคะ เด่น45นะคะ ตัวเจาะ46 47 48 49 40นะคะ56 57 58 59 50นะคะ ทุกคนเข้าไปที่49นะคะ เข้าล่างนะคะ เข้าล่างนะคะ1งวดแล้วเนาะ ทำให้ดู3งวดนี้เข้าล่างทั้ง3งวดเลยนะคะ แต่แอดให้เป็นบนล่างนะคะ สูตรนี้นะคะ พร้อมตารางเนาะ มาดูงวดวันที่16นะคะ งวดวันที่16อันนี้เข้า94นะคะ เข้า94ไปแล้วเนาะเข้า94งวดวันที่16นะคะ เด่นให้34นะคะ34 35 36 37 38 39นะคะ45 46 47 48 49นะคะ เข้าไปที่37ค่ะ เข้าล่างอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ เลือด เอ้างวดวันที่1ที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่1นะคะ9192นะคะ ให้90ใช่ไหมคะ91 92 93 94 95นะคะ01 02 03 04 05 10คู่ค่ะ10คู่ค่ะทุกคน เข้าไปที่95นะคะ เข้าไปที่95เข้าล่างหมดเลยทั้ง3งวดนะคะแอดทำให้ดูย้อนหลังนะคะทำดูย้อนหลังเข้าล่างหมดเลย3งวดได้ทำย้อนหลังอีกไม่แอดไม่ได้ทำแล้วค่ะทำย้อนหลังแค่3งวดนะคะทำย้อนหลังแค่3งวดเข้าทั้ง3งวดเลยนะคะ10คู่นะคะ10คู่เนาะตัวเจาะอย่างละ5คู่นะคะ นี่นะคะ ตัวเจาะอย่างละ 5 คู่ค่ะทุกคน นี่นะคะ จะได้เห็นชัดๆหน่อยนะคะ เอาลงไป 10 คู่ค่ะ ทั้งหมดมี 10 คู่นะคะ 3 งวดที่ผ่านมาเข้าล่างหมดเลยนะคะ เข้าล่างต้องกลับด้วยค่ะ ต้องกลับนะคะ กลับไปกลับมาไม่เห็นไหมมันเข้าตัวกลับนะคะ ตัวเด่นก็เข้าทั้ง 3 งวด งวดนี้เป็นงวดแรกค่ะ เป็นงวดที่แอดลงงวดแรกนะคะ มันจะเป็นยังไง จะอะไร จะตื่นกล้องหรือเปล่านะคะ งวดแรก อันนี้เป็นสถิติที่ทำให้ดูนะคะ 3 งวด อู้ เขาดีค่ะ ทำย้อนหลังก็เข้าหมดเลยค่ะ ว่าซั่นติ ทำแค่ 3 งวดนี่แหละค่ะ เอาไปดู 3 งวด อย่าเฮ็ดหลายๆ ถ้าสูตรมันเดินดีเกินมันจะหยุดเดินนะคะ ทุกคน สูตรมันเดินดีเกินมันจะหยุดเดิน เราก็หยุดทำก่อนนะคะ เราทำแค่ 3 งวดย้อนหลังนะคะ เอามาดูงวดประจำวันที่ 16 นะคะ 16 ตุลาคม มาดูกันว่าแอดให้ตัวไหนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรตัวเจาะของแอดนะคะ สูตรนี้สูตรเดียวจบแล้วค่ะ สูตรนี้สูตรเดียวจบแล้วค่ะทุกคน สูตรนี้สูตรเดียวจบเลยค่ะ งวดแรกนะคะ งวดแรกเลย 23 นะคะ ทุกคน 23 นะคะ 24 25 26 27 นะคะ 28 34 35 36 37 38 นะคะ อันนี้แอดให้บนล่างเลยนะคะ สูตรใหม่ สูตรเจาะสูตรเดียวแล้วก็จบเลยนะคะ สูตรเจาะสูตรนี้นะคะ พร้อมตารางเลยค่ะ 2 4 6 3 5 7 นะคะ 2 4 6 3 5 7 แต่ว่ามันลงล่างมา 3 งวดแล้วนะคะ 3 งวดนี้ งวดนี้งวดแรกที่แอดลงให้ทุกคนดูนะคะ 2 3 4 2 3 5 2 3 6 2 6 7 นะคะ 2 3 7 2 3 8 3 7 8 แล้วก็ 3 6 7 ค่ะทุกคน อันนี้เป็นตัวเจาะนะคะ บนล่างเลยค่ะ จบค่ะ ตัวหนังสือน้อยไปไหมคะ ตัวหนังสือน้อยไปก็ขยายเอานะคะ ขยายเอาแล้วก็แคปเอานี่ นี่ค่ะ แอดเจาะได้อย่างนี้นะคะ ตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นแอดให้ไปที่นะคะ 26 27 28 นะคะ 36 37 38 เอาเรามาดูกัน นี่คือตัวเน้นของแอดนะคะ ตัวเน้นของแอดที่แอดให้นะคะ วงกลมมันเนี่ย วงกลมมา วงกลมเนี่ยวงกลมเนี่ย ของวันที่ 16 นะคะ วันที่ 16 อ๋อ วงกลมมันสีสวยงามบ่ล่ะนี่ เอา วงกลมกับบิดๆเบี้ยวๆค่ะ วงกลมเนาะ อันนี้เป็นตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ตัวที่แอดเน้นให้เรามาดูกันนะคะ ว่างวดแรกจะเป็นยังไงนะคะ สูตรอื่นเดี๋ยวแอดทยอยลงให้นะคะ สูตรอื่นสูตร 25 คู่ถ้ายังจะดูเนาะ เดี๋ยวแอดลงให้ โอ้โห สูตร 25 คู่หลุดนะคะ นี่คือสูตรเจาะของแอดนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ 3 งวดติดนะคะ ทุกคน 3 งวดติด เรามาดูกันว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ 10 คู่ค่ะ 10 คู่นะคะ บนล่างนะคะ 10 คู่บนล่างจบค่ะ ห่วย แอดก็สิลองสูตรนี้อยู่ค่ะ 23 นะคะ ถูกใจอีช้อยนักนะคะ 23 หรือมันจะจับคู่กันเองบ่ 23 ถ้า 23 จับคู่กันเอง ดับแนวได้ค่ะ <laughs> ถ้า 23 จับคู่กันเองนี่ดับแนวได้ค่ะ ลืมข้าวบ่ หรือถ้าใครอยากจับคู่กันเองก็จับเลยนะคะ แอดเจาะให้แบบนี้นะคะ แอดเจาะให้แบบนี้ แต่ถ้าใครอยากจับคู่ 23 อีกหนึ่งคู่ก็จับไปโลดค่ะ แต่ว่าตัวเจาะมันให้อย่างนี้นะคะ ที่เข้ามา 3 งวดนะคะ มีที่เข้ามา 3 งวดมันก็ยังไม่ไปกันเองได้ละ ก็ไม่แน่ได้ละ มันเฮงมักโอพี่น้องอยู่หวยคู่มื้อนี่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ โอ้ย ย้อนหลังมันก็แม่นอยู่หั้นแล้วค่ะ นี่ละวันที่ 16 นี่แหละ เรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ 23 เนาะ เอ้ย 23 นี่ชนกันกับหลาน แอดชน 3 หลานนะคะ ชน 3 สูตรหลานนะคะ ชน 3 สูตรหลาน ชน 3 สูตรหลานนะคะ ชน 3 สูตรหลานแล้วนะคะนี่ สูตรหลานชนที่ 3 นะคะ ชนที่ 3 เอ๊ะ 3 สิมาล่าง 3 สิมาล่างประกบ 2 4 2 7 มีหมดเลยนะคะ นี่ 427 ที่แอดให้นะคะ 427 ที่ให้ไปนะคะ นี่ 3 นี่ชนหลานเนาะ 427 นะคะ สูตรล่างนะคะ 427 เด่นล่าง มีครบหมดเลยนะคะ มาหมดเลยค่ะทุกคน เอาลองดูกันก่อนค่ะ งวดแรกนะคะ งวดแรกตัวเจาะสูตรเดียวนี่แหละค่ะ ตัวเจาะสูตรนี้นะคะ สูตรเดียวพอแล้วจบค่ะ เหลือสูตร 25 คู่นะคะ เราเอามาเทียบกันว่าจะใช่ไหม สูตรแอดหนึ่งสูตร สูตรหลานหนึ่งสูตรนะคะ หวยไทย โอ้ย น่าลุ้นอยู่เด้สูตรนี้ หวยจากที่ดูๆ มามันก็น่าไปอยู่เด้ค่ะทุกคน เนาะ มันก็น่าไปอยู่เด้ค่ะ เออ อันนี้เป็นสูตรใหม่แอดนะคะ จับตารางให้เลยเรียบร้อยจบแล้วค่ะ ถือหวยแล้วล่ะเฮานี่ หวยออกวันอังคารบ่ วันพุธ หวยออกวันพุธนะคะ ทุกคน วันพุธนะคะ โอ้โห ให้มันหมานเด้อ วันพุธเด้อค่ะ นี่แหละ หรือถ้าใครไม่ชอบก็จับเอาในตารางนะคะ จับเอาในตาราง สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ